วันนี้นะครับผมก็จะมาพาทำกับดัก ปลานะครับกับดักปลาซิวหรือกับดักดักปลาน้อยนะครับจากขวดพลาสติกนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการทำนะครับอาจจะทำไม่ยากนะครับอุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับก็มีผมจะใช้เป็นขวดเล็กขวดหนึ่งนะครับแล้วก็ขวดใหญ่ขวดหนึ่งนะครับโดยขวดเล็กนะครับผมจะตัดตรง ปากขวดนะครับ ผมก็ใช้มีดคัตเตอร์นะครับ ตัดปากขวดนะครับ ก็อุปกรณ์ก็จะมีอยู่ แค่นี้นะครับผมจะใช้เป็นแบบขวด น้ำอัดลมใหญ่ขวดหนึ่งนะครับแล้วก็เป็น ขวดเล็กขวดหนึ่งนะครับเป็นน้ำอัดลมขวดละสิบบาทนะครับผมขวดเล็กนะครับขวดเล็กเพราะว่า ผมว่าเหมือนมันตรงคอขวดมันใส่ได้ดีกว่าการที่ว่าเราใช้ขวดใหญ่มาสวมกันนะครับตรงช่วงคอนะครับ นี่เลยก็จะตัดแค่นี้นะครับ อันนี้เราก็จะได้เป็นช่องดักปลานะครับไว้ให้ปลาเข้าทางรูนี้นะครับผม แล้วก็ทีนี้นะครับเราก็จะเอา เจ้าคอขวดตรงนี้นะครับมาทาบกับขวดเพื่อจะเจาะรูนะครับ นี่แล้วเราก็จะมาทาบตรงนี้นะครับ แล้วก็หาใช้เมจินะครับ ทาบรูไว้นะครับ นี่ เราก็เอาสีวาดตามวงเลยนะครับ นี่เลยแล้วเราก็จะใช้ มีดนะครับ ใช้มีดเจาะรูนะครับ ก็ใช้มีดก็ต้องระวังนิดนึงนะครับอันนี้ก็ใครมีคัตเตอร์ก็ใช้เป็นคัตเตอร์ได้นะครับอันนี้ผมใช้เป็นแบบมีดมีดเล็กเลยนะครับผม ก็ค่อนข้างที่ว่าจะอันตรายนิดนึงนะครับแต่ก็ต้องระวังนะครับถ้าว่าใครไม่สะดวกก็สามารถใช้เป็นกรรไกรได้นะครับกรรไกรก็ตัดหมุน ตามรูเลยนะครับผม นี่เลยนะครับก็เราก็จะตัดนี่เลยเป็นวงกลมเลยนะครับ แล้วทีนี้นะครับเราก็จะนำคอขวดตรงนี้นะครับมาลองยัดดูนะครับว่ายัดได้ไหมนะครับนี่แล้วเราก็จะยัดคอขวดเข้าไปนะครับโดยยัดให้มันเข้าล็อกตรงเลยคอขวดมาเลยนะครับผม ครับเราก็ยัดเข้าไปนี่เลยยัด เข้าไปมิดชิดนะครับแล้วอันนี้นะครับตรง บริเวณตรงขวดนะครับผมก็ใครมีเชือกนะครับก็ใช้เชือกมัดไว้ได้นะครับเพื่อเวลาเราเอาไปดักนะครับ มันจะสะดวกต่อเรานะครับเราก็จะไปมัดติดกับ ต้นไม้หรือมัดติดกับขอนไม้อะไรก็ได้นะครับผมนี่ในส่วนของผมผมก็จะใช้เป็นแบบเส้นเอ็นนะครับเส้นเอ็นมัดนะครับ นี่เลยนะครับเราก็มัดเส้นเอ็นไว้เสร็จแค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับกับดักปลานะครับกับดักปลาที่เราประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะครับทำง่ายๆนะครับแต่ดักปลาได้จริงนะครับผมนี่เลย